เงินคุ้มครองค่าห้องพิเศษวันละ สามพัน บาทต่อวันครับ คุณธวัฒน์มีอะไรอยากได้เพิ่มเติมไหมครับ เดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษเลยครับ
ใช้ไฟหน่อยนะ
ครับ
ไฟที่ห้องเสีย
เออฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับคุณธวัฒน์ครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหล ไอ้เหมียวเบาๆหน่อยคุยไม่รู้เรื่อง
ก็ไดร์เป่าผมมันไม่มีปุ่มปรับระดับเสียงนี่หว่า
ฮัลโหลคุณธวัฒน์ครับ ฮัลโหล เดี๋ยวอีกสามทีผมโทรกลับนะครับ
คุยเสร็จแล้วเหรอ
คุยไม่รู้เรื่อง
ดีเลยช่วยเป่าฉันรีบพอดีเลย
ฉันทำไม่เป็นนะเว้ย
ดีดีชอบแบบสะบัดปลายใช่ปะแต่ว่าไม่ต้องสะบัดเยอะนะ
ยังไงวะ อืม เฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้มันติด เฮ้ย เอาออกยังไงเนี่ย เอาแล้วปิดยังไงอะควันมาควันมาควันยังไงอะ โอ้ย ไอ้เหมียวควันเต็มหัวเลยว่ะกูขอโทษ
มันไม่ไงชิบหาย ฮัลโหลค่ะคุณปานเทพ อยู่ข้างล่างแล้วเหรอคะ รอเหมียวสักครู่นะคะ เอาไงดีวะมึ
ยี่ห้อใดอะ
งมึงจะพ้นทำไม
ไม่รู้อะ กูไม่รู้ ลองดูตัวนี้ ยังไม่โดน ตัวนี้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 น่าจะได้นะ
แบบนี้คุณปานเทพต้องขำฉันแน่เลยแก
มาฉันช่วยแกเองดีกว่า นี่แหละ โอ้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 
โอ๊ย
มันกินผมเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมาอีกทีนะ
เบาๆดิ
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ เจ็บ
รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ย
ฉันว่าวิธีนี้ไม่ work หรอก
อ่าเรียบร้อย
แกว่าเป็นไงบ้าง
ฉันว่า พี่ปานเทพต้องปลื้มแกมากแน่ๆเลย
งั้นฉันไปแล้วนะ
ใกล้เธออีก
อืม
โอเค
แล้วและเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด